ธนาคารธกสแจ้งข่าวดี ออกสองสินเชื่อมาตรการช่วยเหลือพ่อแม่พี่น้องประชาชน ผู้ที่ได้รับผลกระทบนะคะ จากกรณีแผ่นดินไหวที่เกิดขึ้นค่ะ ธนาคารธกสออกมาตรการช่วยเหลือลูกค้าผู้ประสบภัยแผ่นดินไหว เพื่อบรรเทาภาระความเดือดร้อน โดยมีการออกสินเชื่อสองมาตรการค่ะคุณผู้ชม ผ่อนชำระนะคะ ดอกเบี้ย ศูนย์เปอร์เซ็นต์ หก เดือนแรกค่ะ โครงการที่หนึ่งค่ะคุณผู้ชมเป็นโครงการสินเชื่อเพื่อเป็นค่าใช้จ่ายค่ะ ซึ่งสามารถกู้ได้ต่อรายนะคะ ไม่เกิน ห้าหมื่น บาทค่ะ ระยะเวลาของสินเชื่อนะคะ สามารถเข้าไปยื่นกู้ได้ตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปค่ะ ถึงวันที่ สามสิบ กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด อัตราดอกเบี้ยเดือนที่หนึ่ง ถึงเดือนที่หก ศูนย์เปอร์เซ็นต์ ค่ะ เดือนที่เจ็ดเป็นต้นไปนะคะ คิดอัตราดอกเบี้ย เอ็ม อาร์ อาร์ ปัจจุบันนะคะ เอ็ม อาร์ อาร์ นะคะ จะอยู่ที่ หกจุดเจ็ดสองห้าเปอร์เซ็นต์ ต่อปีค่ะ โครงการที่สองค่ะคุณผู้ชม โครงการสินเชื่อฟื้นฟู แล้วก็พัฒนาชีวิตนะคะ เพื่อเป็นค่าลงทุนไม่เกิน ห้าแสน บาทต่อรายค่ะ ระยะเวลาในการขอสินเชื่อค่ะ เริ่มต้นตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปค่ะ อัตราดอกเบี้ยนะคะ คิดเป็นอัตราดอกเบี้ยของ เอ็ม อาร์ อาร์ ค่ะ ปัจจุบันนะคะก็จะอยู่ที่ หกจุดเจ็ดสองห้าเปอร์เซ็นต์ ต่อปีค่ะ ลูกค้าผู้ประสบภัยนะคะ สามารถแจ้งความประสงค์ได้ตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปที่สาขาธนาคารธกส ทุกสาขาทั่วประเทศค่ะ หรือสามารถสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้นะคะคุณผู้ชม ที่หมายเลขโทรศัพท์ call center ศูนย์ สอง ห้า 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 ศูนย์ ห้า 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 ค่ะ สามารถติดต่อได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงค่ะ นอกจากทางธนาคารธกสนะคะคุณผู้ชมที่มีการออกมาตรการมาช่วยประชาชนผู้ที่ได้รับผลกระทบจากกรณีแผ่นดินไหวนะคะคุณผู้ชมเมื่อวันที่ ยี่สิบแปด เมษายนที่ผ่านมาค่ะ ทางธนาคารธอสค่ะ ก็ได้มีการออกสินเชื่อแล้วก็ออกมาตรการนะคะ มาช่วยเหลือพ่อแม่พี่น้องประชาชนเช่นเดียวกันค่ะ โดยโครงการที่หนึ่งค่ะ เป็นโครงการนะคะ เงินกู้ช่วยเหลือที่อยู่อาศัยที่ได้รับผลกระทบจากภัยพิบัตินะคะ ในครั้งนี้ค่ะ สำหรับลูกค้านะคะที่ได้รับผลกระทบจากสถานการณ์แผ่นดินไหวในวันที่ ยี่สิบแปด เมษายนที่ผ่านมาค่ะ จะแบ่งออกเป็นสองกลุ่มนะคะคุณผู้ชม หนึ่งคือกลุ่มลูกค้าเดิม จะมีการพักชำระหนี้ให้นะคะคุณผู้ชมจำนวน สาม เดือนค่ะ พร้อมลดดอกเบี้ยนะคะ เดือนที่หนึ่งถึงเดือนที่สาม คิดดอกเบี้ย ศูนย์เปอร์เซ็นต์ ต่อปีค่ะ ในเดือนที่สี่ถึงเดือนที่สิบสองนะคะ ก็จะคิดอยู่ที่ สองจุดศูนย์ศูนย์ ต่อปีค่ะ ในส่วนของกลุ่มที่สองค่ะ คุณผู้ชมคือกลุ่มลูกค้าใหม่ค่ะ หรือประชาชนที่ไม่เคยยื่นกู้กับธนาคารธอสเลยนะคะ จะมีวงเงินสินเชื่อปลอดชำระ สาม เดือนแรกค่ะคุณผู้ชม โดยในเดือนที่หนึ่งถึงเดือนที่สามนะคะ ก็จะคิดดอกเบี้ย ศูนย์เปอร์เซ็นต์ ต่อปีค่ะ เดือนที่สี่ถึงเดือนที่ยี่สิบสี่ค่ะ จะคิดดอกเบี้ยอยู่ที่ สองเปอร์เซ็นต์ ต่อปีค่ะ สามารถขอยื่นกู้ได้นะคะคุณผู้ชมที่ทางธนาคารธอส ซึ่งสามารถติดต่อได้ตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปค่ะ
ส
ถึงวันที่ สามสิบ ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปดโครงการที่สองค่ะคุณผู้ชมจะมีทั้งหมด
นะคะ
ห้า มาตรการค่ะที่ออกมาช่วยเหลือพ่อแม่พี่น้องประชาชนจากทางธนาคารธอสนะคะ ซึ่ง ห้า มาตรการนี้ค่ะ จะมีการช่วยเหลือนะคะสำหรับลูกค้าที่ค้างชำระงวดติดกันมากกว่า สาม เดือน หรือมีสถานะอยู่ระหว่างการประนอมหนี้ค่ะ มาตรการที่หนึ่งค่ะคือหลักประกันค่าเสียหายนะคะ มาตรการที่สองค่ะคือกระทบต่อรายได้นะคะ มาตรการที่สามเสียชีวิตหรือว่าทุกมลภาพค่ะ มาตรการที่สามค่ะสำหรับพี่น้องประชาชนนะคะ ลูกค้าที่มีความเสียหายนะคะ ในส่วนของบ้าน ก็คือเสียหายทั้งหลังเลยไม่สามารถซ่อมแซมได้ค่ะ มาตรการที่ห้าค่ะสำหรับลูกค้านะคะที่เป็นผู้ประสบภัยค่ะ โดยลูกค้ากลุ่มเดิมนะคะคุณผู้ชมที่เป็นลูกค้าของทางธนาคารธอสอยู่ณปัจจุบันนี้ค่ะ สามารถติดต่อได้ที่ธนาคารธอสนะคะ ทุกสาขาเพื่อขอรับความช่วยเหลือนะคะ ในส่วนของมาตรการสำหรับทั้งลูกค้าเก่าลูกค้าใหม่ โดยสามารถติดต่อได้ที่สาขาธนาคารธอสใกล้บ้านท่านทุกสาขาค่ะ สำหรับลูกค้าธนาคารออมสินนะคะคุณผู้ชมธนาคารออมสินค่ะมีการออกมาตรการออมสินห่วงใยช่วยเหลือผู้ประสบภัยที่ได้รับผลกระทบจากเหตุการณ์แผ่นดินไหวที่เกิดขึ้นนะคะ เมื่อวันที่ ยี่สิบแปด มีนาคมที่ผ่านมาค่ะ โดยสำหรับลูกค้าธนาคารออมสินนะคะคุณผู้ชมปัจจุบันนี้ค่ะ ทางธนาคารออมสินนะคะ จะมีการช่วยแบ่งเบาภาระทั้งกลุ่มสินเชื่อบ้าน สินเชื่อธนาคารประชาชน และสินเชื่อ เอส เอ็ม อี ค่ะ โดยทางธนาคารออมสินค่ะจะมีการพักชำระเงินต้นนะคะทั้งหมดเลยนะคะคุณผู้ชม ซึ่งทางธนาคารนะคะก็จะมีการลดดอกเบี้ยเหลือเพียง ศูนย์เปอร์เซ็นต์ เท่านั้นค่ะ เป็นระยะเวลา สาม เดือนนะคะ ให้กับลูกค้าทางธนาคารออมสินที่ได้รับผลกระทบจากกรณีแผ่นดินไหวที่เกิดขึ้นค่ะ โดยสำหรับลูกค้าเก่าที่ใช้บริการนะคะ สินเชื่อกับทางธนาคารออมสินอยู่ณปัจจุบันนี้ค่ะ สามารถเข้าไปแจ้งความประสงค์นะคะ เพื่อเข้าร่วมโครงการได้ตั้งแต่วันที่ หนึ่ง เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นี้นะคะคุณผู้ชม ถึงวันที่ สามสิบเอ็ด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ค่ะ ในส่วนอีกหนึ่งมาตรการค่ะคุณผู้ชม สำหรับการช่วยเหลือนะคะพ่อแม่พี่น้องประชาชนที่ต้องการเงินก้อนค่ะ เพื่อไปซ่อมแซมหรือว่าต่อเติมตกแต่งบ้านนะคะ ที่มีความเสียหายค่ะ ทางธนาคารออมสินก็ได้มีการออกสินเชื่อฉุกเฉินค่ะ เพื่อผู้ประสบภัยเช่นเดียวกันค่ะ โดยทางธนาคารออมสินค่ะ จะมีวงเงินให้กู้สูงสุดถึง สองหมื่น บาทนะคะ ซึ่งมีหนึ่งเงื่อนไขที่สำคัญค่ะและน่าสนใจมากๆ นั่นก็คือดอกเบี้ย ศูนย์เปอร์เซ็นต์ ค่ะคุณผู้ชมเป็นระยะเวลา สาม เดือนนะคะสำหรับคุณผู้ชมนะคะที่สนใจเข้าร่วมโครงการค่ะ ไม่ว่าจะเป็นสินเชื่อซ่อมแซมบ้าน สินเชื่อ เอส เอ็ม อี นะคะ สามารถขอยื่นความประสงค์ได้ค่ะ ตั้งแต่วันที่ หนึ่ง เมษายน ถึงวันที่ สามสิบ กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นี้ค่ะ โดยผู้ที่สนใจเข้าร่วมโครงการนะคะ สามารถติดต่อได้ที่ธนาคารออมสินใกล้บ้านท่านทุกสาขา ณ วันเวลานะคะ ที่ทางธนาคารได้มีการกำหนดไว้ค่ะ